เก็บมาจากบ้านไม่รู้ว่า
เฮ็ดเหล่านี้เฮ็ดยังเหลือด้วยนี่
มามามีไอ้ตักมาแล้ว
เฮ็ดยังไม่ได้แกงเลย
เฮ็ดตะไคร้
ได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่แล้ว
เฮ็ดยังไม่ได้แกงเลย
มามา
เดี๋ยวเย็นจะไปดู เฮ็ดตะไคร้เขาเป็นยังไง
ไข่
มันมากเท่าที่เขาหามาให้วัดไหมวันนี้ เมียเขาตกใจเฮ็ดเอาไว้มากแต่ว่า แต่คนเห็นเนี่ยเนาะเวลาเห็นปุ่มมันเนาะ มันเป็นกองกองอย่างนั้นเนาะ
เอามามามาถวายภัตตาหาร
ส่องไงจึงเห็นมัน
ไม่เอาออก
เอาอย่าเอาครับปิดปิดไปนั่น
ปอด จ้า
ไม่ต้องอายหรอกให้ไปถวายให้
ไม่ต้องแม่ดอกขยายยายไว้เองนั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละ
ฉันมีแต่โม่ไว้ เออ ก็จะไม่มีแรงดอก เชือก ปอกเชือกไป จะกินได้ไหม
แม่อีนุ่นเอา เอาไอ้นี่เอาไอ้มีโคราชมีตะคุ ไปพัดเจบ้านดองกันไปราชบุรี มันไม่พัดไม่เป็นดอกพี่สาวอีนุ่นนะแต่มันถามสูตรเข้าไป มันว่ายังไงอย่าให้เสียงแข็งเด้อมันปวดหัวรอกันปวดหัวรอกันไม่ทราบนี่
แล้วน้ำพริกฝาป๋องใช่ไหมเนี่ย ผมใส่ตู้เย็นไว้เลย
แต่เอามาใส่เลยเอามาออกมาแล้วเอาออก
เออ ไม่กินไม่ให้กินข้าวเที่ยง
เอาใส่เยอะใส่
ทำไมแกไม่เห็นหรอกแกกินข้าวเที่ยงก็ไป
อ้าวหลวงปู่ได้ฉันภัตตาหารกันเนาะครับเนาะ
ไปมองแต่ฝา
หลวงปู่ก็ได้คนมา
เลี้ยงไอ
ฟันฟืนฟันนี่ให้นะครับ
ฝากระป๋องอยู่ในตู้ แกไปเปิดแต่ฝาชีกัน ก็ตัดก็ดูดีนะ
อันนี้มันมีมันไม่เป็นไรดอก
ใส่ไข่
ถ้ามี
ผัดผัดไทย
มีแล้วก็จะเป็นหัว ก็ใช้ที่ที่บ้านก็นิ่มดูเป็นหัว
แต่มันไม่มีจะต้องมีตะคุมาเลยมีตะคุแต่เป็นตาเลย
ตามไปปูนิ่ม
จะคู่ที่ไปสูง ตะโคกก็ยังไม่ได้เลยทุกวันนี้
มีตะคุนะมันเป็นยังไงดูมันแข็งจังหั่ง
มันมันเนี่ย ได้เนาะ ที่ไหนต้องนอน
เขาทำมาตากแดดเป็นแผ่นเลย บ้านขามมันเลยนะ
ใช่คือดูมีบ้านขามมันมีบ้านขาม
มีบ้านขามมีบ้านขามข้าวเหนียวนุ่ม
บ้านขามเหนียวนุ่มชุ่ม
เออเขาทำ เกี่ยวกับแป้งอะเนาะครับเนาะผมว่าเกี่ยวกับแป้งแหละ
การมักเนาะ
การมักการผสมแป้งอะไร
การสมัครการสมัคร
อืม อืม
การมัก
เอาลูก ได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่แล้วเนาะครับเนาะเอาให้หลวงปู่เลยฉันภัตตาหารก่อนตอนนี้
ตามมา
ญาติโยมก็มา
มามา
หลายชุดหลายนั่นกลับไปหลายชุด
เขาจะไม่ดี เวลาเขาถ่ายรูปอะไรเขาถูกตาม
วันนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
เวลาชอบเวลามันเป็นนี่เวลาอยู่อื่นก็จะมีคนโทรตาม
เปิดทำการแสดงนะครับให้ชมฟรี
เวลาอยู่บ้านไม่มีใครโทร
นะครับที่
มีแต่ตาย
หน้าที่ว่าการ นครพนมงานไหลเรือไฟวันนี้ ไปเบิ่งเรือไฟเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ <laughs> เบิ่งดนตรีนำ
แต่วันเกิดอาจารย์สมัครปีนี่จะเอาไอ้
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
น้องต้นข้าวมา ร้องเพลงให้ฟัง
สองทุ่มถึงตีสอง
เก็บคนละห้า ร้อยห้าสิบ ใครเข้ามางานวันเกิด
สองทุ่มถึงตีสอง
มีคนเที่ยว
งานฟรีงานฟรี
แพงนี่ แพงสำหรับร้องไม่มีเพลงก็แพงนะ
ข้าง
คนไม่มีมีเพลงจะขอเลยแพง
หวังว่า หวังว่าจะปลอดฝนเนาะพี่น้องเนาะอืมปลอดฝนปลอดฝน
กำลังแต่ง
นั่น หลายเจ็บ
ไม่ต้องห่วงดอยคนแต่งจัดสลาบาลับ
มา
เป็นช่วง
มา
น่าจะปลายฝนต้นหนาวแล้วตอนนี้นะครับปลายฝนต้นหนาว
โอ้ยอย่ามึน เฮ้ย
หลายพื้นที่น้ำท่วมหลายพื้นที่แห้งแล้งเออเอาโอ้
มันมันนี่เด็กกระซิบมันเชิงมันนั่นเนี่ยร้องเพลงมาก
ธรรมชาติเนาะครับเนาะอืม
มันตั้งแต่แต่งเพลงมาเองไอ้ที่มันร้องไม่ได้เพราะว่ามัน
ธรรมชาติธรรมชาติ
มันหมดมันหมดสัญญา
เมื่อสัญญาแล้วมันก็ไปออกมันก็ลอง
อยู่ประเทศเดียวกันแต่ว่า
เขาสื่อที่เขาตะโกน
เขาก็ซื้อให้มันไว้ไอ้เพลงบางเพลงมันซื้อให้
มี ฝนมี แห้งแล้งไม่เท่ากันเนาะครับเอา
มันร้องเพลงอะไรก็ได้ตอน
เรียกว่าเฮ็ดหาตามธรรมชาติ <laughs>
มันดังเร็ว ตอนนี้มันเคยกูว่างงานอยู่นี่ไอ้พวกก็ทุกข์
รู้สึกว่ามัน เป็นแบบนี้
หลังจากเมื่อคืนนะครับเนาะโอ้เปิดวง ศิลปินภูไทยอ่าม่วนครบเนาะ
มาก็แสนหนึ่งแสนหนึ่งก็ดีกัน
พี่น้องเข้าไปให้กำลังใจกัน
ก็เรียนไทยพวกไทย
หลาอุ๋งอิงนะครับเนาะเอฟซี
อะไรไปก็ได้ก็ที่ถ่ายวิวที่มันได้อย่างนั้น
หลาอุ๋งอิงเอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตามไปให้กำลังใจมากมายเนาะโดยเฉพาะพวงมาลัยหลาอุ๋งอิงปาดโทษพี่น้อง หกหมื่นเจ็ดหมื่นมั้ง
ตอนนี้ก็ดังไอ้ธรรมนัสไอ้ลุง
อืม
ไอ้ลุงที่มันบอกสบายดีนะ
ไปถึงงานปั๊บพยายการใช้เอาเงินให้ปั๊บเลยรางวัลน้ำใจจาก
มันมาเสีย มาผ่าค่าไปหนึ่ง
ต่างประเทศโอ้พี่น้องเลยหมื่นกว่า
เสียคะแนนหมดเลย เพราะมันยอมเพราะว่าพวกมันโดน
เออนี่แหละเขาเรียกว่าซุปตาตัวจริง
รวมลงมันจะอุ้มเขาน่ะไม่พูดถึงเรื่องคดีเขาจะไม่
สิบ ซุปตาแบบ
ไม่พูดเลยอย่างนั้น
ยังไม่ทันได้แสดงได้
มีไอ้นะมันตอนนี้กำลัง
ได้รางวัลมาลัยน้ำใจแล้ว
สื่อก็ไม่ค่อยออก สื่อเขาก็ไม่ค่อยพูดถึงพูดเลยถนนที่รู้ว่าจะเป็นอุ้งอยู่เรียบร้อยหมดเลย
อืมเห็นว่าพี่น้องเนาะอืม ยังไม่ทันได้แสดงเลยได้มาลัยแล้วนี่แหละมีผู้เดียวนี่แหละคือลาอุ๋งอิงนี่แหละอืม
อันนี้เป็นเดือดสื่อ มันมี เจ้ามีอะไรเบื้องหลัง ทางศาลทางอะไร มันดูนี่เลย หยองก็ได้เห็นการพูดแต่ละคนไม่พูดแต่หอมก็
มาที่นี่คืนนี้ฟรีนี่โอ้ หาหมองยืนบ่มีหาหมองนั่งบ่มีเลยบ่ต้องหมองนั่งหมองยืนผมบ่บ่มีแหละ
ก็จะไม่มีจบกัน
งานฟรีงานฟรีนครพนม
เป็นใหญ่มี
งานไหลเรือไฟ ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะพี่น้อง
เรื่องมาคุมผู้ชายมันไม่ได้กันนี่เออมา
ไปเบิ่งไปชมกันเด้อให้กำลังใจ
ลงมา
รถบีรัมย์
ลาวอุ๋งอิ๋ง
ให้มาคุมเป็นอะไรไม่ได้เรื่องเราอยู่เป็นบางทีเป็นจริงสมัยไม่ได้ผลงานอะไรมา
เดือนนี้ก็เป็นเดือน
จะไม่มีอะไรมาให้ความเจริญด้วยอันนี้เลย
กระทู้มีอะไรไหม
ไม่มีอะไรสมบัติอะไรทำสี่เลนไอ้นั่นยังจะคัดค้านเด็มันไม่ให้ทำเลยตอนแรก
งานเทศกาล นะครับออกพรรษา แล้วก็บุญกฐินเดี๋ยวบัดนี้
เขา
นะครับอีกหนึ่งวันพระนะครับเนาะก็เข้าสู่ วันออกพรรษานะครับที่พระสงฆ์จำพรรษาสามเดือนไตรมาส ออกพรรษาก็เป็นบุญกฐิน เนาะ หนึ่งเดือนที่จะทอดกฐิน
โอ้
แต่ละวัด
ยหากระเทียมอยู่กันดี
ปีปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
ของคุณจ๊อบ
ไม่เหมือนพระป่าทอดได้ตลอดทั้งปี เนาะ กฐินนี่ ครั้งเดียวครั้งเดียวต่อหนึ่งวัด ต่อหนึ่งปีเนาะ วัดแสนสุขวันที่สิบสองตุลาวัดทรัพย์อุดมธรรมสิบสองตุลาเอาตรงกันพอดีเลยพี่น้องเลย <laughs> ญาติโยม จะมาร่วมบุญ ญาติโยมจะมาร่วมบุญก็อนุโมทนาด้วยเด้อครับเอา หลายพื้นที่ตอนนี้งานบุญกฐิน เสียจากบุญกฐินกับงานลอยกระทงโอ้พี่น้องเอ้ย ต่อเนื่อง งานสืบสานประเพณีงานลอยกระทง หลายพื้นที่ก็จัดอีกเช่นเดียวกันเอา คิวงาน เดือนตุลานะครับก็มาแล้วนี่โอ้ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงคิวงาน วันนี้นะครับแล้วก็ เว้นไปอีกสามมื้อ ไปมีวันที่เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ไหลไปจนถึงสิ้นเดือน คิวงานคิวงาน ครับ สาม ตุลาหน้าที่ว่าการ อำเภอเมืองสารหน้าศาลากลางนครพนมเนาะ แล้วก็วันที่เจ็ดบึงกาฬ วันที่แปด ผมเอ็มเขาไปรับเชิญ แต่ว่างานไม่ไม่มีคิวเนาะ ไปมีวันที่เก้า วัดกลางห้วยเม็กกาฬสินธุ์ วันที่สิบ เทศกาลบ้าน กุดแห่ เลืองนุกทายโสธร วันที่สิบเอ็ด บ้านกุดน้ำใส พระนมไพรร้อยเอ็ด บัดนี้ครับ มาสิบสี่เลยบัดนี้ บ้านโนนทัน อำเภอสีชมพูขอนแก่น พี่น้อง แล้วก็ต่อด้วยสิบห้าบ้านดอนหัน อำเภอซุ่มแพขอนแก่น
น้ำมัน
สิบหกโนนสำราญ ลำปลายมาศ
เออฉัน
บุรีรัมย์
เอาดวง
เออ
เอาพี่น้องเด้อเอาฝากติดตามด้วยครับเด้อเอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ฝากกดติดตามช่อง
เอาฉันให้ยายก่อนมา
นี่มันเออเธอฉัน
ทรงชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อสบายดีสวัสดีคร
มันร้อันแรงนี่เลย
บ